นะครับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ The Leader Insight ช่วงนี้พบกับคุณปีเตอร์ จอห์นแวนเฮเลน อดีตประธานหอการค้าต่างประเทศในไทยนะฮะจะถามใจคุณปีเตอร์นะฮะเอาว่ากรีนแลนด์แคนาดาเนี่ยกลัวทรัมป์จะบุกยึดไหมสวัสดีครับคุณปีเตอร์
สวัสดีครับคุณจีระและผู้ฟังด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับ ก็อย่างนี้
เมื่อ อ่ะเชิญนะเชิญ
ครับครับเชิญครับเชิญถือปืนนะ
สัปดาห์ที่แล้วคุณปีเตอร์บอกไว้ว่าคนแคนาดามีสองแนวบางแนวก็บอกว่าโอเคเห็นด้วยกับทรัมป์บางแนวก็บอกว่าไม่ชอบทรัมป์ใช่ไหม
<laughs> ถ้าเราพูดถึงอาทิตย์ที่แล้วผมพูดอย่างนั้นแต่ทุกทุกวันนี้นะฮะมีคนแคนาดาก็เริ่มจะแบบไม่ชอบทรัมป์มากขึ้นทุกวันนะฮะ เพราะว่า ไอ้ทรัมป์นั้นนะฮะเขาก็ชอบพูดแบบ คิดอะไรก็พูดเนาะ แล้วก็พูดละแล้วก็คนก็กระโดดเลยนะฮะแล้วก็ไอ้เขาก็ไม่ไม่ปล่อยนะฮะยกตัวอย่างนะฮะที่เขาเคยพูดเรื่องแคนาดา นะฮะตอนเขาเพิ่งจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีก็บอก แคนาดาควรจะเป็นรัฐที่ห้าสิบเอ็ดของอเมริกา ก็อันนั้นมันทำให้คนแคนาดา โมโหหลายคนส่วนมากโมโหแต่หลายคนคิดไร้สาระพูดอย่างใบนั้นแหละ ใช่ไหมแต่เราก็เห็นว่าเอ่อไม่นานนี้เองนะเดือนที่ผ่านมาก็ทรัมป์เข้าไปในเวเนซุเอลา
อืม
เขาก็อุ้มประธานอธิบดีของออสของเวเนซุเอลา แล้วก็ตอนนี้ก็ส่งทหาร ไปที่เวเนซุเอลาเพื่อจะคุมประเทศ
ครับ
นั้นด้วย คนก็เห็นว่าเขาทำแบบนั้น คิดแล้วก็ทำแต่ planning ไม่ค่อยมีนะฮะ โอ้โหตอนนั้นก็บอกน้ำมันก็จะมีน้ำมันของเวเนซุเอลาที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลกฉะนั้นโอ้โหเอ็กซอนอะไรบริษัทต่างๆเขาก็จะกระโดดก็อยากจะเข้าไปเลย
ครับ
แต่ที่ที่ผ่านมานะฮะ เอ็กซอนก็บอก it's uninvestable แปลว่า ไม่มีทางเขาจะลงทุนแล้วก็ คนอื่นไม่ควรลงทุนในเวเนซุเอลาด้วย นะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็โฟกัสเรื่องกรีนแลนด์ นะฮะ ผู้ฟังครับกรีนแลนด์เป็นประเทศที่ประชากรน้อย หลักล้าน นะฮะ เป็นประเทศที่ใหญ่นะ ภาคเหนือเลยนะฮะระหว่างแคนาดากับ สแกนดิเนเวียระหว่างแคนาดากับสวีเดนเดนมาร์ก นอร์เวย์อะไรประมาณนั้น ด้วย นะฮะ คนแคนาดาก็ตอนนี้เขาก็ นึกถึงตอนทรัมป์บอกว่าแคนาดาควรจะเป็นของอเมริกา เอ๊ะทำไมตอนนั้นเขาพูดแล้วตอนนี้ก็บอกว่ากรีนแลนด์ควรจะเป็นนะคนแคนาดาไม่เห็นด้วยแต่ไม่มีใครในโลกนะฮะณวันนี้ถ้าจะพูดถึงที่จะเห็นว่าเอออเมริกาควรจะไป take over Greenland นะฮะผู้ฟังครับ กรีนแลนด์ ก็เป็นประเทศของเดนมาร์กเลยนะฮะก็บอกได้เป็นประเทศของเดนมาร์กตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด สองหนึ่ง นั้น นะครับห้าร้อยปีแล้วมั้ง
ครับ
อ่าไม่ใช่สามร้อย สามร้อย สี่ร้อยปีประมาณนั้นสามร้อยกว่าปี นะฮะ ก็เป็น colony นะฮะที่เหมือนที่ เวียดนามเป็นเคยเป็น colony ของฝรั่งเศส หรือฮ่องกงเคยเป็น colony ของอังกฤษประมาณนั้นด้วย นะครับ แต่ว่าใน ประมาณเจ็ดสิบห้าปีที่ผ่านมานี้นะครับว่า เดนมาร์กก็ปล่อยให้ กรีนแลนด์เป็นประเทศของมันเอง นะฮะแปลว่าอะไรก็แปลว่าเป็น sovereign nation sovereign แปลว่าเป็น ประเทศทางการที่มันมีรัฐธรรมนูญของมันเองที่จะเป็นของคนแผ่นดินนั้นด้วยเหมือนที่ประเทศไทยเป็น sovereign nation ประเทศไทยเป็นประเทศของคนไทย นะฮะแคนาดาก็เป็น sovereign nation ประเทศแคนาดาเป็นประเทศของคนแคนาดาอันนั้นแปลว่าเป็น sovereign nation ที่มีรัฐของเขาเองอะไรด้วย นะครับก็ เดนมาร์กก็แสดงนะฮะว่าโอเคจะปล่อยให้กรีนแลนด์ มีกฎหมายของมันเองที่จะมี government รัฐบาลของมันเองที่มีรัฐสภาของเขาเองอะไรด้วย
ครับ
ก็ก็มีมาหลายปีละ นะครับ แต่เดนมาร์กเขายัง support เขาอยู่ เดนมาร์กเขาก็ยังโชว์อยู่ว่าเออถ้าจะต้องมีกำลังทหารเขาก็จะมีกำลังทหารของเดนมาร์กที่นั่น ถ้าจะต้องมีการช่วยเรื่อง NATO หรือเรื่อง ยู เอ็น หรือจะให้เขาเชื่อมกับ อี ยู นะฮะกรีนกรีนแลนด์ไม่ได้เป็นของ อี ยู นะครับแต่ว่า เดนมาร์กก็จะเป็นสะพาน นะฮะเชื่อมระหว่างกรีนแลนด์กับประเทศอื่นๆครับ
ครับ
ก็ถ้าเราพูดถึง คำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่บอกว่าเขาจะเอากรีนแลนด์ให้ได้ไม่ว่าเขาจะ ทำง่ายหรือทำยาก ทำง่ายคือกรีนแลนด์ capitulate กรีนแลนด์ก็ก็ยอม ยากคือว่าจะบังคับโดยใช้กำลัง ยังไงเขาก็ไม่ได้พูดนะฮะ ก็อย่างนี้ เคยมีโพลที่ กรีนแลนด์นะฮะตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์พูดอย่างนั้น มีประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะร้อยละห้าถึงหก ที่บอกว่าเขาก็ยินดีที่จะเป็นของอเมริกา อันนั้นแปลว่ามี เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่า ไม่อยากเป็นของอเมริกา และก็เขาก็มีการประชาสัมพันธ์มีการ ล็อบบี้บ้างว่า Greenland is not for sale เราไม่ขาย
อืม
แน่นอนนะฮะ ก็ ถ้าเราถามคนกรีนแลนด์นะนะฮะก็ก็ส่วนมากก็จะโมโห เพราะว่าเขาไม่อยากให้ คนอย่างโดนัลด์ทรัมป์หรือประเทศอย่างอเมริกาบอกว่าเขาจะ จะบุกรุกจะไป ปล้นไป take over แบบนั้น
ที่ว่าทรัมป์จะกล้าทำจริงไหมครับเพราะว่า คนพอเห็นเขาบุกเวเนซุเอลาแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะเขาก็อาจจะทำกับเอ่อแคนาดาหรือไม่ก็กรีนแลนด์ได้
เพราะอ่ะเขากล้าทำไหมอ่ะพูดเรื่องนี้ก่อน ในเดนในกรีนแลนด์หรือในแคนาดาหรือในอเมริกาเขาก็หลายคนก็บอกอันนี้มันแค่มัน พูดเฉย
อืม
นะฮะ political noise แปลว่ามันสิ่งที่มัน
อ่า
ทำให้เราสับสนทำสิ่งเป็นการพูดที่มันไม่มีน้ำหนักนะฮะ แต่แต่อย่างนี้ นะครับว่าเขากล้าทำไหม ถ้าเขากล้าทำอะฮะ เพราะ ผมจะไม่รู้จะคิดยังไงนะครับ
อ่า
คุณจีระผู้ฟังครับ ไม่รู้จะคิดอะไรเรื่อง พรรค Republican ของ อเมริกา
ก็คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ความมั่นคงของอเมริกาที่อยากจะครอบครองข้ามฝั่งเลยจากแปซิฟิกไปแอตแลนติกมีทั้งแร่ธาตุหายากด้วย
ที่จะ ก็ก็ได้นะฮะคุณจีระ แต่ว่าเดนมาร์กพูดกรีนแลนด์ก็พูดประเทศอื่นก็พูดแล้วว่า ยินดีที่จะมี base นะฮะ มีศูนย์ทหารของที่ของอเมริกาที่กรีนแลนด์กรีนแลนด์กี่คนก็ได้ จะมี ขีปนาวุธเขาไม่เคยปฏิเสธว่าจะไม่ยอมให้มีขีปนาวุธไปอยู่บนแผ่นดินของกรีนแลนด์เขาไม่เคยปฏิเสธว่าเขาจะไม่ให้อเมริกาทำสนามบินที่กรีนแลนด์ก็สามารถจะทำได้ณวันนี้ทุกวันนี้นะฮะคุณผู้ฟังครับ อเมริกา ก็ก็มีกำลังทหารอยู่ที่กรีนแลนด์อยู่แล้วนะฮะ exactly มันเลขมันเราไม่รู้แต่ส่วนมากถ้าดูมันหลักหลักหลักหมื่นนะฮะคนที่ทหารอเมริกันที่อยู่กรีนแลนด์ ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาต้องคุม นะฮะ Baltic Sea Arctic Sea อะไรที่อยู่บริเวณนั้นระหว่างแคนาดากับนอร์เวย์นั้นนะ กับไอซ์แลนด์ด้วยเขาก็สามารถจะคุมมันได้เขาสามารถจะเอา เรือ นะฮะของทหารเรือ เป็น aircraft carrier ก็ได้เป็น warship ก็ได้เป็น carrier ก็ได้ที่จะอยู่ใน ทะเลของกรีนแลนด์ได้ เพราะกรีนแลนด์มีทะเลของมันเองนะก็ก็สามารถจะไปได้กรีนแลนด์ไม่ปฏิเสธเดนมาร์กไม่ปฏิเสธเขาก็น่าจะชอบโดยซ้ำนะฮะแต่ว่าเดนมาร์กประเทศเดนมาร์กก็ก็มีสิทธิ์ที่จะมีคำพูดเรื่องนี้ด้วยนะฮะคุณจีระครับ
ถ้าเขาทำจริงๆเนี่ยมันจะเกิดการปะทะกันอ่าการเผชิญหน้ากันระหว่างยุโรปกับอเมริกาไหมถ้านะถ้าทำจริง
ก็ก็อย่างนี้เดนมาร์กบอกไม่ได้ ไม่ได้ไม่ยอม
อ่ะ
เขาจะทำอะไรได้ไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ได้ไม่ยอมนะฮะแล้วก็ผู้นำของเดนมาร์กก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น NATO จะพังจะ full collapse เลย
อืม อืม
นะฮะเพราะถ้าอเมริกาไปส่งทหารกำลังทหารไปที่กรีนแลนด์
ครับ
มันผิดกฎ
อืม
ของ NATO
อืม
นะครับ ก็เดนมาร์กก็พูดแรงกว่าคนกรีนแลนด์ คนกรีนแลนด์ก็น่าจะผมเดานะประเทศอย่างนั้นคนน้อยๆ ประเทศหนาวๆ ประเทศที่คนคนกรีนแลนด์นะส่วนมากเป็นคนกรีนแลนด์ก็ไม่ค่อยมีคนอพยพเข้าไป ไม่ค่อยมี immigration เข้าไปเท่าไหร่ในกรีนแลนด์ ถ้าเราดูประชากรมันไม่ค่อยไม่มีใครอยากอยู่ที่นั่น
ครับ
แปลว่าอะไรสังคมหรือพฤติกรรมหรือวัฒนธรรมของคนกรีนแลนด์มันของมันเองมาก ๆ เลย
อืม
ถึงก็อาจจะไม่ซีเรียสอาจจะไม่สนใจหลายอย่างก็ได้ เพราะว่าโลกของคนกรีนแลนด์ส่วนมากเป็นกรีนแลนด์นั่นแหละฮะก็
ครับ
ไม่สนใจว่าประเทศอื่นคิดยังไงจะทำอะไร
อืม
นะครับ ก็อย่างนี้ในยุโรปนะครับ ก็ตอนนี้ฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษ
อืม
สเปน อิตาลีกับโปแลนด์เขาก็เขียนจดหมายไปละว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง
อืม
แล้วก็เขาจะ support sovereignty
อืม
หรือจะ support Greenland เป็นประเทศของมันเอง
อืม
ไม่มีละเอียดนะ ถ้าเราพูดถึงการพูด
ครับ
diplomatic หรือการเมืองนั้นนะก็ละเอียดไม่ค่อยมี นอกจากอ๋อพรรคนี้ก็จะให้ให้รถไฟฟ้าทั้งเส้นเป็นยี่สิบบาทอะไร ก็อันนั้นมันก็คนละคนละอย่างนะ อันนั้นมันการเมืองประเทศไทยเนาะ
ครับ ครับ
หรือจะให้ทุกคนเด็กทุกคนมีแท็บเล็ตก็ได้ หรือจะให้หนึ่งหมื่นบาทต่อครอบครัวอะไรใช่ไหมอันนั้นมันอันนั้นมันการเมืองของประเทศไทย
ครับ
แต่ถ้าเราพูดถึงการเมืองของประเทศที่
ครับ
ใหญ่ก็แล้วกันไม่อยากจะบอกประเทศเจริญแต่ประเทศอย่างนั้น
ฮะ
นะฮะที่อยู่ใน จี เซเว่น ก็ดีเขาจะไม่พูดรายละเอียดไม่มี promise แบบนั้นเท่าไหร่โดนัลด์ทรัมป์อาจจะมีบ้างแต่ส่วนมากไม่มี
ครับ
นะฮะ ก็อย่างนั้น ที่อเมริกาเองนะฮะถ้าเราพูดถึง ยู เอส lawmaker หรือ Senate นะฮะไม่ว่าเป็น Republican หรือ Democrat นะฮะ มีคนเห็นด้วยบ้างเช่น Pete Hegseth จะเห็นด้วย เช่น เอ่อ
รัฐมนตรีกลาโหมอ่า
เออ เออใช่ก็ก็จะเห็นด้วย แต่ถ้าเราพูดถึงในสภานะพูดถึงรัฐของอเมริกา โดยรวมส่วนมาก oppose ก็บอก ไม่ได้ แต่เหตุผลหนึ่งนะครับคุณจีระผู้ฟังครับ ตอนที่โดนัลด์ทรัมป์เข้าไปในเวเนซุเอลา เขาไม่ได้ขึ้นสภานะฮะไม่มีการพูด ใน House ไม่มี Public Forum ไม่มีอะไรเลย
ขอที่หลังมาขอที่หลัง
ก็ไม่ได้ขอด้วยมาบอกนะทำไปแล้วแล้วก็บอกแล้วบอกมีเหตุผล
อืม
นะฮะเหตุผลนี้สิทธินั้นอะไรประมาณนั้นด้วย อันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ก็ Republican หลายคน Republican นะฮะหรือ Democrat ด้วยก็ดีนะเขาไม่รู้ว่า Hegseth ก็ก็จะส่งทีมนั้นไปที่เวเนซุเอลา Pete Hegseth ที่เป็น Ministry of Defense เขาเปลี่ยนชื่อนะ Ministry of War สงคราม นั่นนะครับ ก็อย่างนั้นอันนั้นมันเหตุผลที่เขาอาจจะมี งอนบ้าง <laughs> ในในในทั้ง Democrat ทั้ง Republican แต่อย่างนี้ผู้ฟังครับบทเรียน นะฮะ ที่ไม่ว่าเกิดขึ้นในเวเนซุเอลา ไม่ว่าเกิดขึ้นที่ไหน นะฮะ ในอเมริกาเองที่จะส่งไอซ์ไปที่มินนีแอโพลิสมินนิโซตา นะฮะเป็นหลักหมื่นนะฮะไอซ์ที่ไปที่นั่นที่เพิ่งจะยิงผู้หญิงคนนั้นกุดนะฮะนามสกุลกุดนั้น ก็ไม่บอกก่อนนะฮะ แค่เป็นวงในทรัมป์กับวงเขาที่เขาไว้ใจได้ที่เขาจะทรัมป์ก็พูดเลยนะฮะโอ้ผมบอกล่วงหน้าไม่ได้มาร์โกรูบิโอที่เป็น อ่า Minister Secretary of State นะฮะที่เหมือนรัฐมนตรี นะฮะ ทางประเทศนั้นนะฮะ ก็บอกบอกไม่ได้บอกล่วงหน้าไม่ได้เพราะว่าก็บอกไว้ใจ ระบบการเมืองไม่ได้เพราะว่ามันจะหลุดออกแน่นอน นะครับ ก็อย่างนั้น ถ้าเราพูดถึงจะเข้าไปกรีนแลนด์ไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะเข้า แต่เพราะว่าอะไร เพราะว่าทั่วโลกพูดมาแล้ว ไม่เห็นด้วยนะฮะรัสเซียจะพูดจีนจะพูดอะไรก็ไม่ต้องไม่ต้องฟังรัสเซียก็ได้เนาะแต่จีนก็ต้องฟังอยู่ดี อย่างนั้นก็ให้อ่าถ้าผู้นำทั่วโลกนี้คิดแล้วว่าไม่ควรทำก็จะมีส่วนหนึ่งเล็กๆของโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาจะเขาจะฟังเขาจะเชื่อระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
หรือเขาจะวัดความเสี่ยง
ครับ
เฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมนะฮะผู้นำของแต่ละประเทศก็จะมีที่ปรึกษา
ครับ
นะฮะที่ปรึกษาที่เป็นมือขวาของผู้นำไม่ว่าเป็นนายกหรือเป็นเป็นประธานนะฮะก็จะมีที่ปรึกษา
ครับ
ที่จะเป็น second opinion ก็ได้ หรือจะเป็น educated opinion ก็ได้ educated opinion แปลว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์
ครับ
อาจจะมีความรู้ที่ผู้นำก็ไม่มี
ครับ
แต่โดนัลด์ทรัมป์ไม่ค่อยฟัง
อืม
เขาจะไม่ค่อยฟังนะฮะหรือคนที่ควรจะ gossip ในหูเขาอย่างมาร์โกรูบิโอตอนแรกๆเราคิดว่ามาร์โกรูบิโอจะพูดกับทรัมป์ได้ว่าเออเออประธานประธานโดนัลด์ทรัมป์นะอย่าอย่าอย่าคิดแบบนั้น หรืออาจจะต้องคิดคนละแบบหรืออะไรด้วย
อืม
แต่ตอนนี้มันชัดเจนนะฮะ จะมีสองประเภทในนั้นที่กลัวไม่กล้าพูด
อืม
หรือจะมีคนก็ใช้คำนี้อาจจะไม่เหมาะนะแต่คนบ้าๆเหมือนพีทเฮกเซธที่ประสบการณ์ไม่มี qualification
อ่า
ไม่มีเขาขึ้นเป็น uh, Minister of or Secretary of Defense ได้ยังไง
รัฐมนตรีกลาโหมมาจากอ่าพิธีกรรายการโทรทัศน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ชอบเขาอย่างเดียวแต่ไอ้บอกได้นะฮะโดนัลด์ทรัมป์พูดอะไรเฮกเซธบอกใช่โอ้เห็นด้วย เออ พี่พี่พี่ทำเลยทำเลยเห็นด้วยอะไร
แต่ แต่ก็บอกว่า เมืองไทยก็บอกว่าอย่าอย่าประมาทคนบ้าอย่าบ้าคนเมานะฮะ
<laughs> พูดถึงคนเมานะพี่พีทเฮกเซธนะมันคนขี้เมา
นะฮะ
มันมันเอาใช่ขี้เมาเลย โอ้เคยมีปัญหาเยอะ
อ่าฮะอ่า
เรื่องโดนฟ้องเรื่องข่มขืนโดนเรื่องการขู่ตอนเมาเรื่องการอยู่ที่ในออฟฟิศเราก็ต้องมีคนมาอุ้มออกจากออฟฟิศเพราะว่าเขาเมาเลยนะฮะใช่ไหมก็ที่ซูเปอร์เซตที่คุณจีระเพิ่งพูดนะครับคนนี้ก็อยู่ในในเกณฑ์ก็ขี้เมาเหมือนกัน
อ่า ครับ แต่แต่โดยสรุปแล้วฟังคุณปีเตอร์แล้วก็ชาวแคนาดาชาวกรีนแลนด์ก็น่าจะสบายใจได้นอนตาหลับว่าที่ทำพูดเนี่ยมันจะคงไม่ซ้ำรอยเวเนซุเอลา
ก็คิดว่าเขา ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าเขากลัวมากกว่านี้ก็ก็จะมีการพูดในสภาจะมีการออกจดหมายมากกว่านี้จะมี
ครับ อืม
การเตรียมตัวมากกว่านี้ก็ wait and see wait and see เลยนะครับ
ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะอเมริกาจะมา แสดงอำนาจบาตรใหญ่
ก็
ยังไกลตัว
อาจจะมีวันหนึ่งนะฮะที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเอ๊ สหรัฐช่วยประเทศไทยตั้งแต่สงครามโลกเวียดนามสงครามโลกที่สองสงครามเวียดนามอะไรเออแปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไป take over ก็อาจจะมีวันหนึ่งที่ อยู่ดีๆ กลางคืนแล้วก็ฝันเรื่องเหยียบขี้หมาแล้วก็ตื่นเช้าแล้วก็แบบเออ เราไป take over ประเทศไทยดีกว่าใช่ไหม <laughs> ก็
แล้วคนไทยก็จะถามว่าตกลงใครช่วยใครกันแน่สมัยนั้นนะฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับอย่างนั้นแล้วก็ เราต้องตามเรื่องนะฮะแล้วก็ต้อง ฟังด้วยแต่ไม่ต้อง
อืม
serious มากเรื่องอันนี้นะฮะมีหลายอย่างที่เราควรจะ
อ่า
serious กว่า serious เรื่องเนาะ ในประเทศไทยของเราเอง
ได้ครับ อ่า
ขอให้ประเทศไทยเจริญขอให้เรามีแบบรัฐบาลใหม่ๆที่มัน สะอาดสะอ้านที่มันไม่มีทุจริตอะไรอะไรด้วย
ครับ อ่า
อันนั้นมันสิ่งที่ประเทศไทยควรจะโฟกัสณวันนี้ครับผม
ได้ครับ นี่ฟังคุณปีเตอร์แล้วก็สบายใจมา สนใจเรื่องเลือกตั้งของเราดีกว่านะฮะ
<laughs> ใช่
นี่ ขอบคุณนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยกันใหม่วันนี้สวัสดีครับผมครับคุณครับ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับ